มาอีกแล้วครับที่ดินสวยๆราคาถูกมี1ไร่2ไร่มีอยู่2แปลงเท่านั้นแหละอ้าวนี่บรรยากาศดูภูเขารอบด้านเลยเดี๋ยวไปคุยกับพี่สาวใจดีเราก็เป็นยังไงดีกว่าไปเลยกับกล้องก่อนสังเกตภูเขานะ360องศาเลย โอ้เดินอยู่นี่แทบจะปลิวเลยครับลมแรงมากๆเลยนะครับอ่ะนี่ดูบรรยากาศลมธรรมชาติเลยไปคุยกับพี่สาวแล้วกัน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ค่ะ ชื่อมดค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่มดครับแหมพี่มดบรรยากาศเหมือนเราอยู่แบบภูเขา เขาเรียกอะไรฤดูหนาวเลยพี่
ใช่ค่ะ
แต่จริงเนี่ยเราอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ
ค่ะ
บรรยากาศภูเขา360องศาเลยพี่มดนิดนึงของพี่มดเมื่อกี้ผมโม้ไปเนี่ยมี2แปลงจริงไหมครับ
จริงค่ะ
มี1ไร่กับ2ไร่
ใช่ค่ะ
ที่เรายืนอยู่เนี่ย2ไร่
2 ไร่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาดูอย่างละเอียดเลยแล้วก็ตรงนู้น1ไร่ผมถามพี่ก่อน1ไร่พี่ขายเท่าไหร่
1 ไร่ขาย600,000ค่ะ
เอาจำไม่ได้ใจก่อนท่านผู้ชมจำก่อน1ไร่600,000 แล้ว2ไร่ละพี่
ค่ะ 2 ไร่ 1,400,000ค่ะ
เฉลี่ยไร่ละ 700,000เพราะว่ามันติดถนน2ด้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมหมุนตัวไปก่อนแล้วผมถามพี่มดเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่บรรยากาศอย่างนี้
อยู่ที่นิคมเกษียวด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นิคมเกษียวด่านช้างสุพรรณ ก็ประมาณจากกรุงเทพก็ประมาณเกือบๆสัก180 190กิโล
ได้ค่ะ
ไม่ไกลมากนะพี่นะ
ไม่ไกลค่ะ
เราอยู่ใจกลางนี่ดูใจกลางแอ่งกระทะเขาเรียกว่าแอ่งกระทะหรือเปล่าไม่รู้พี่คือง่ายๆเลยคำว่าแอ่งกระทะไม่ใช่น้ำท่วมนะแปลว่าเรามีภูเขาห้อมล้อม360องศามีเสาไฟมีเพื่อนบ้านหมดเลยนะครับพี่มด
ค่ะ
ของสองพี่ทั้งสองผืนเนี่ยพี่มาซื้อไว้นานหรือยัง
อืประมาณ2-3 ปีได้ค่ะ
2-3 ปีที่ผมถามไม่ใช่หรอกพี่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าพี่เป็นเจ้าของโครงการ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ซื้อไว้ 2-3 ปีกะมาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยู่
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่อยู่ถามตรงๆครับ
ช่วงหลังนี่ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็ไม่มีพรรคพวกแล้วค่ะไม่มีใครมาด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
ก็คืองี้ตอนนั้นว่ากะจะซื้อปลูกบ้าน ทีนี้ก็ไม่ได้มาอยู่แล้วตอนนี้
ใช่
เป็นคุดแดงทั้งหมดทุกผืนเลย
ใช่ค่ะคุณแดงค่ะ
โอเคพี่ที่พี่มดพาไปดูตรงต้นทางนิดนึง
ได้ค่ะ
ว่าอันไหนมันคือ2ไร่อันไหนมันคือ1ไร่โอ้บรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยพี่
ได้ค่ะ แต่
น้ำไม่ท่วมนะครับพี่
ไม่ท่วมค่ะยังไม่เคยมีปรากฏ
4-5 ปีที่พี่มาซื้อไว้นี่มาบ่อยไหมครับ
ก็แรกๆมาทุกเดือนนะคะ
คือเห่อะ <laughs> พูดง่ายๆ
<laughs> แรกๆมาทุกเดือนหลังๆเริ่มห่างเริ่มห่างไปเรื่อยๆ
ครับเป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันคนหนึ่งที่เวลาอยากจะได้อะไรช่วงแรกๆก็เห่อะพอสักพักหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งนะพี่
ค่ะ
2ไร่นี่เริ่มจากเสาไฟใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะเริ่มจากเสาไฟนี้
เสาไฟนี้
ค่ะไปสุดรั้วลวดหนาม
ตรงไปถึงข้างหลังนู้นเลย
ค่ะ
เนี่ยตรงมีรั้วลวดหนามใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยตอนนี้มันมีรั้วลวดหนามด้านเดียวใช่ไหมครับพี่มด
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าซื้อนี่เห็นพี่บอกว่าพี่จะล้อมรั้วให้
ใช่มันล้อมให้ค่ะ
ล้อมให้อีก3ด้าน
ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็น4ด้าน
ใช่ค่ะล้อมให้สี่ด้านเลย
แปลง2ไร่นี่พี่จบตรงเสาไฟต้นไหนต้นนู้น
เสาไฟต้นนู้นค่ะ
หน้ารถนะพี่
ใช่ค่ะ
ต้นหน้ารถเนี่ยซึ่งผมมองเนี่ย80 เมตรได้70 เมตรประมาณนะพี่นะ70-80 เมตรได้และอันนู้นนะพี่มันเป็นถนนสาธารณะถนนปูนอยู่ตรงนู้นมั้ง
ใช่ค่ะ
คอนกรีตอยู่ตรงนู้น
ใช่
แล้วก็มีชุมชนรอบเลย 2 ไร่อันนี้พี่ขายอยู่1.4 ล้าน
ใช่ค่ะ
พี่มดออกค่าโอนให้ด้วย
ออกให้ค่ะ
วางมัดจำแพงไหมพี่
20,000 บาทค่ะ
20,000 วางมัดจำเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้มีบ่อด้วย
มีบ่อด้วยค่ะ
พี่มดขอพาดูตรงทางเข้านิดนึงผมแคลงใจตรงทางเข้านิดนึง
ได้ค่ะเชิญค่ะ <chuckles>
ส่วน1 ไร่ก็ติดกันเลย
ใช่ค่ะติดกันเลย
แยกขายนะพี่นะคือใครจะซื้อ2 ไร่ก็ได้
2 ไร่ก็ได้ค่ะลดให้เป็นพิเศษเลย
ใครจะซื้อ1 ไร่ก็ได้แต่ทั้ง2แปลงเนี่ยเราออกค่าโอนให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็2แปลงเนี่ยพี่ล้อมรั้วให้ทั้ง2แปลงเลย
ใช่ค่ะทั้งสองแปลงเลย
โอเคข้างหน้านี่ติดถนนสาธารณะเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้ภูเขาสวยมากเลยครับ
นี่ค่ะ
ขอดูทางนู้นครับนิดเดียวครับพี่
ค่ะ
ขออนุญาตพาชมหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะได้เห็นบรรยากาศกัน ออกไปนี่สักประมาณ10กว่ากิโล19กิโล18กิโลมั้งพี่ก็ไปสู่ตัวอำเภอด่านช้าง
ใช่ค่ะ
มันอยู่ใจกลางอะแถวนี้มันอยู่ใจกลางเขาเรียกว่าหุบเขาแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนบ้านเยอะนะพี่นะ
เพื่อนบ้านเยอะอยู่
เห็นอย่างนี้ไม่ใช่โดดเดี่ยวนะ
ใช่ค่ะ
ผมใช้ที่มดพามาตรงเนี้ยจะให้ดูถนนคอนกรีต
อ๋อนี่ค่ะ
นี่พี่ นี่ตรงมอไซค์เนี่ยฮะหลังมอเตอร์ไซค์เนี่ยเห็นเลยถนนคอนกรีตนะครับไม่ได้เข้ามาเยอะเลยแล้วชุมชนหมดเลยเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นถนนลูกรังเยอะประมาณสัก30
นิดเดียวเอง
เมตรที่เป็นลูกรังมาหน่อยเดียวนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูนิดเดียวครับพี่ จะได้เห็นกัน คาดว่าปีหน้าคงจะเทต่อมั้ง
อืมน่าจะได้อยู่นะคะ
งบหมดพี่ <laughs> เป็นธรรมดาของทุกที่นะครับนี่แล้วเดินไปเดี๋ยวจะเห็นเพื่อนบ้านเยอะเลย
<laughs>
ข้างหลังเราก็มีเพื่อนบ้านฝั่งนู้นในซอยนู้นก็มีเพื่อนบ้านเยอะเลยอ่ะพี่มดเดินไปนิดนึงครับเสาไฟทุกต้นมีโซลาร์เซลล์นะพี่นะ
ค่ะ มีค่ะ
นี่แหงนให้ดูก่อน มีโซลาร์เซลล์ จากเสาไฟต้นนี้
ค่ะ
นับไป2ช่วง
ใช่ค่ะต้นที่สามค่ะ
นั่นคือแปลง2ไร่ของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับที่บอก1.4 ล้านนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเดินไปดูบ่อน้ำกันนะครับจะได้เห็นสภาพว่าเป็นยังไงบ้าง ลมแรงมากเลยพี่
<laughs> ปิว
อันนี้ประปามีหรือยังครับ
มีแล้วค่ะเรียบร้อย
ครับ พี่มดเคยก่อนที่เป็นผู้ขายแปลงเนี้ยพี่มดเป็นผู้ซื้อมาก่อนผม
ใช่ค่ะ
ถามความในใจพี่เลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาซื้อตรงนี้จุดตรงนี้
นี่แหละค่ะลมหนึ่งละ บรรยากาศแล้วก็วิวเนี่ยเขาล้อมรอบเลย
ภูเขา360มันสวยจริงๆพี่
ใช่ค่ะไม่ต้องไปไกลเลย
แล้วภูเขาเนี่ยพี่มันเป็น layer คือมีความสูงมีความต่ำลูกสลับซับซ้อนกันเต็มไปหมดเลย แล้วถนนเขาก็ถือว่ากว้างนะพี่นะ
ค่ะ
แล้วข้อสำคัญเนี่ยปีนี้ฝนมันไม่ค่อยตกก็จริงแต่น้ำในบ่อพี่ไม่แห้ง
ใช่ค่ะ
ไปดูกันนะครับเห็นพี่มดบอกว่าเป็นคนที่ชอบบ่อน้ำมาก
<chuckles> ขาดน้ำไม่ได้เลยค่ะ <chuckles>
คือดูมันมีความชุ่มชื้นแต่พี่ไม่ได้มาอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามาอยู่เนี่ยมาปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีความเขียวขจี
ใช่ค่ะ
เห็นหลายๆที่เขาปลูกกันนะแต่ปีนี้เทียบไม่ได้นะพี่นะ
ค่ะ
ฝนมันไม่มี <laughs> ไปดูบ่อน้ำกันแปลง2ไร่ก็มีบ่อน้ำ
ใช่ มีค่ะ
แปลง1ไร่ก็มีบ่อน้ำ
หนึ่งไร่ก็มีค่ะ
แต่น้ำไม่ค่อยเยอะต้องบอกไว้ก่อน ที่เราสูงกว่าที่คนอื่นนะ
ค่ะถมแล้ว
ถมแล้วสบายใจได้ ไปพี่พาไปดูบ่อน้ำเลยนะครับแล้วโทรหาพี่มดเบอร์อะไรครับเนี่ยลืมเลย
อ๋อ090ค่ะ
ครับ
945 2366
อีกสักรอบที่ครับพี่
090 945 2366
โอเคโทรหาพี่ได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาชมได้เลย ไปดูบ่อน้ำกัน ต้องมาตกแต่งต้องมาปลูกต้นไม้พี่แล้วมันจะสวยมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำฝนนะพี่นะ
น้ำฝนค่ะ
เพื่อนบ้านเขาก็ปลูกต้นไม้กันเต็มเลยเต็มไปหมดเลย
ยังพอมีอยู่
นี่ถือว่าใช้ได้อยู่ ยังมีความสวยอยู่มาปลูกต้นไม้มาปลูกหญ้าแฝกนะแถวนี้กันรอบบ่อเนี่ยกันดินทลายสวยเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้สำหรับแปลง2ไร่ใครสนใจโทรหาพี่มดได้อันนี้1,400,000
ค่ะ ค่ะ1,400,000ค่ะ
ไปดูแปลง600,000กัน ง่ายๆแปลง2ไร่นี่ก็ไร่ละ700,000นะเพราะมันติดถนน2ด้านนะพี่นะ
ค่ะใช่
ส่วนอีก1ไร่เนี่ยมันติดถนนด้านเดียวก็600,000อันนี้กำลังทำขุดบ่อกันเลย ไม่รู้ของใครเขาอะนะครับ นี่ให้ดูบ่อน้ำผมพยายามจะหมุนให้ดู360องศาเลย นี่บรรยากาศ รอบด้าน อ่ะไปดูกัน1ไร่นี่ก็เริ่มจากเสาไฟต้นนี้นะพี่ครับ
ใช่ค่ะสายไฟต้นนี้ไปถึงเสาไฟต้นนู้น
40 เมตรโดยเฉลี่ยนะ
ค่ะ
แสดงว่าแปลง2ไร่นี้ติดถนนเนี่ยก็ประมาณสัก80 เมตร
ค่ะ
อ่ะจากต้นนี้นี่ ไปสู่ต้นนู้น อ่ะไปดูกัน
ดูบ่อน้ำ
ข้างหลังมีบ้านคนด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีภูเขาล้อมด้าน โอ้ใช้ได้ใช้ได้ รั้วนี่พี่จะทำให้เมื่อคนมัดจำหรือโอนแล้วครับ
อ่าพอเริ่ม โอนก็จะเริ่มทำเลยค่ะ
อ่ะโอเคพอเรามั่นใจกันได้ว่าซื้อขายแน่
ใช่ค่ะ
ทำให้เลย
ค่ะ
แล้วพี่ออกค่าโอนให้ทั้งหมดด้วย
ใช่ค่ะเอาค่าโอนด้วย
ทั้งสองผืนพยายามจะเน้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แถวนี้ประวัติน้ำท่วมไม่มีแน่นอนสบายใจได้
ไม่มีค่ะ
นี่มีอยู่ไม่เยอะฮะต้องบอกก่อนไม่เยอะเพราะฝนมันไม่ตก
ตอนนี้น้อยนิดนึง
ก็ถือว่าโอเคนี่ผมชี้เพื่อนบ้านข้างหลังนี้มีคนมาอยู่ไปแล้ว
มีแล้วค่ะ
อันนู้นก็มีแล้ว
ค่ะมีแล้ว
อันนู้นน่าจะทำเกษตรกำลังทำอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนู้นรถวิ่งเต็มเลยนะครับเห็นไหมขาวๆนู่นน่ะ โอเคครับพี่มดถ้าใครสนใจยังไงรีบโทรหาพี่มดก่อนมันจะหมดได้ก็รีบโทรมาแล้วกันเนาะพี่มดมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหมครับ
อ่า ฝากเยี่ยมชม ก่อนที่จะตัดสินใจก็ได้ค่ะ
มาชมได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน
ค่ะ
โอเคครับพี่ก็ขอขอบคุณพี่มดมากวันนี้ที่พามาชมบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ขอให้พี่ปิดการขายได้ไวๆนะครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสนใจโทรมานะครับ